สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องแม่จิตสตอรี่สิพาพี่พาน้องมาตำบักถั่วกินเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่บักพริกเด้อจ้าพี่น้อง บักพริกกับกระเทียมเด้อจ้า พริกสดค่ะ พริกสด ตำบักพริกให้หยาบเด้อค่ะพี่น้อง บักถั่วเฮาก็ล้างให้สะอาดแล้วเฮาก็หั่นตามต้องการเด้อจ้า อย่าให้มันสั้นหลายเด้อจ้าพี่น้อง หั่นก็ประมาณนี้ล่ะจ้า หั่นเรียบร้อยแล้วก็เอาลงครกจ้าพี่น้อง มาตำชั่วเรียกชั่วเรียกค่ะพี่น้อง ตำยั่ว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  ยั่วไปยั่วไปให้มันแหลกเด้อพี่น้อง ตำบักถั่ว ซื้อบักถั่วมามัดหนึ่งจ้ะพี่น้อง บักถั่วก็บ่แพงจ้า ถั่วมัดหนึ่งตำก็บ่เบิดพี่น้อง กินสองคนค่ะพี่น้อง ตำสองคน กินสองคนค่ะพี่น้อง ตำให้มันแหลกเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาตำบ่แหลกมันจะบ่เข้าเครื่องเด้อจ้า ตำไปเรื่อยๆ เด้อจ้าพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีอิหยังหลายค่ะพี่น้อง หลักๆ นางเอกก็คือน้ำปลาแดกจ้า น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าต้มสุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า พอแล้วเด้อจ้า พอดีแล้ว บาดทีนี้ก็สิมาปรุงเคียงเด้อค่ะ บาดนี้พี่น้อง บักเขือเทศเด้อค่ะพี่น้อง บักเขือเทศ ได้วิตามิน ไผกินบักเขือเทศหลาย ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสเด้อจ้าพี่น้อง นี่คือบักเขือเทศ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างแล้วเฮาก็สิมาหั่น หน่วยหนึ่งเฮาก็สิผ่าเคิ่งค่ะพี่น้อง หน่วยใดใหญ่ก็ผ่าสี่จ้ะพี่น้อง ผู้บ่เคยเฮ็ดกินกะเบิ่งนี่ล่ะจ้า สูตรบ่ตายตัวเด้อจ้ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดกินง่ายๆ จ้ะ อยู่บ้านเฮากินหยังก็ได้บ่อึดบ่อยากพี่น้อง ค่ะ อันนี้แม่จิตบ่ได้ปลูกดอกค่ะพี่น้อง ซื้อเพิ่น อันนี้ก็ใส่บักนาวลงไปจ้ะ บักนาวหน่วยหนึ่งจ้ะ หน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ปกติก็สิใส่บักกอกเนาะจ้ะพี่น้อง พอดีบักกอกเบิดแหมพี่น้อง หาเบิ่งในตู้เย็นจั่งใดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีก็บ่ใส่หัวมันล่ะเนาะ ใส่บักเขือเทศ ใส่บักนาวก็แซ่บดอกพี่น้อง น้ำปลา บางหั้นก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว บาดนี้ก็สิมาใส่ผงชูรสจ้ะพี่น้อง ผงชูรสก็ปลายช้อน นี่ก็สิใส่น้ำปลา น้ำปลาทัพพีหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิได้ใส่ปลาแดกตอนนำเด้อจ้า ปลาแดกตอนก็ซื้อของเพิ่นดอก ซื้อนำยายเตี้ย ซื้อปลาแดกนำยายเตี้ยมาใส่พี่น้อง บ่มีปลาแดกกินดอก ก็ซื้อเพิ่นนั่นละเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่ ใส่ไปจักสองสามตอนพู้นละพี่น้องเอ้ย คนมักปลาแดกเนาะพี่น้อง บาดเฮาก็สิมาตำเด้อจ้า บาดนี้ตำโซเละโซเละพี่น้อง ซกเล็กซกเล็กให้เข้ากันพี่น้อง เอายั่วยั่วยั่วพี่น้อง หอมห่วยๆ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ใดก็บ่คือบ้านเฮาดอกเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเบิด มันบ่อึดมันบ่อยากพี่น้อง เอาบาดนี้ซิมค่ะพี่น้อง แซ่บแล้ว สิตักใส่ชามใส่กะละมังบาดนี้พี่น้อง มาเด้อจ้า มากินแซ่บๆ นำกัน